Audio Jungle.
เอาละครับก็ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ครับก็เจอกับผม EGS 007 นะครับ ก็ตาม intro ที่ผมได้เปิดให้ดูไปนะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็จะมาทำ intro ตัวนี้กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้เรานะครับ ทำการดาวน์โหลดลิงก์นะครับ เป็น ดาวน์โหลด intro นะครับ เป็นไฟล์ intro ตัวนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยดาวน์โหลดมาทุกตัวเลยนะครับ ดาวน์โหลดมาทุกไฟล์นะครับ วิธีการดาวน์โหลดนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็มาที่ตรงตัวดาวน์โหลดนะครับ โอเคครับ เราก็จะขึ้นมาให้ดาวน์โหลดนะครับ เรากดดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีดาวน์โหลดของ iPhone นะครับ ก็ Android นะครับ ก็ดาวน์โหลดไม่ยากครับ ก็ทำคล้ายๆกันนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็ไม่ได้เอาเครื่อง Android มานะครับ พอดี น้องเอาไปเล่นนะครับ ผมก็เลย ต้องใช้ iPhone ถ่ายนะครับ ก็ ให้ทุกคนเนี่ยดาวน์โหลดมานะครับ แล้วก็กดเปิดเลยนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ ให้ทุกคนนะครับ กดไปที่ กดบันทึกไปยังแอปไฟล์นะครับ ตัวนี้นะครับ ของ iPhone นะครับ โอเค กดเข้าไปนะครับพูดผิดครับ เอาใหม่ กดไปที่เปิดในดาวน์โหลดนะครับ โอเค แล้วมันก็จะเปิดมาในดาวน์โหลดนะครับ แล้วมันจะขึ้นเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นไฟล์ the GZIP นะครับ the G2ZIP นะครับ ไฟล์ตัวนี้นะครับ เนี่ย ต่อไปนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ กดเข้าไปนะครับ มันจะเป็นการแตกไฟล์นะครับ โอเค พอมันแตกไฟล์เราก็จะได้ไฟล์ตัวนี้นะครับ ดูนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็กดเข้ามานะครับ เราก็กดทำการดาวน์โหลดนะครับ ทุกตัวอักษรนะครับ หรือไม่ก็ทำการดาวน์โหลดแค่ตัวที่เราต้องการใช้นะครับ ก็เช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว T ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว S นะครับ นี่ก็เป็นตัว R นะครับ ตรงนี้ก็มี A ถึง Z เลยนะครับ นี่นะครับ ให้ทุกคนนะครับ กดดาวน์โหลด ตัวที่เราต้องการใช้นะครับ อันนี้ก็ตัว O นะครับ วิธีดาวน์โหลดก็ง่ายๆครับ กดไปที่แชร์นะครับ เราก็ไปที่คำว่าบันทึกวิดีโอนะครับ แค่นี้มันก็สามารถบันทึกวิดีโอได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมมาดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้ด้วยนะครับ ในนี้นะครับ กดเข้ามานะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดไฟล์ 2 ตัวนี้นะครับ ไฟล์2ตัวนี้กดดาวน์โหลดเข้าไปด้วยนะครับโอเคครับ ส่วน Android นะครับเอาไว้วันหลังเดี๋ยวผมจะสอนวิธีดาวน์โหลดเอาไว้ให้นะครับแต่ว่า มันก็ไม่ยากนะครับให้ทุกคนกดดาวน์โหลดไฟล์นะครับ กดเข้าไปในเครื่องนะครับ ต่อไปก็เราก็ทำการไปที่แอป KineMaster กันเลยนะครับ โอเคพอเราเข้ามาแล้วเนี่ย วิธีทำนะครับก็กดไปที่สร้างนะครับ อย่าลืมนะครับว่า ให้ทุกคนดาวน์โหลดไฟล์มาก่อนนะครับ Android ก็โหลดเหมือนกันนะครับ ก็มีวิธีดาวน์โหลดที่ต่างกันไปนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะครับ เอาไว้เดี๋ยวผมจะหาเวลามาสอนวิธีดาวน์โหลดไฟล์ของ Android นะครับ ต่อไปก็กดต่อไปเลยนะครับ โอเคพอเราสร้างโปรเจกต์มาแล้วเนี่ยต่อไปก็ไปที่ Media นะครับ เราก็ทำการไปที่ รูปภาพนะครับ ไปที่ทั้งไม่ใช่ตรงนี้ครับเป็น Asset รูปภาพนะครับ แล้วก็ไปที่สีดำนะครับ โอเคพอเราได้แล้วเนี่ยกดถูกเลยนะครับต่อไปนะครับก็ เลื่อนไปที่นาทีที่6นะครับ 6.214 นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดตัดที่เหลือออกเลยนะครับ โอเคต่อไปเนี่ยก็ให้เรานะครับไปที่ layer นะครับแล้วก็ไปที่ media นะครับ แล้วก็ทำการเอา ตัวอักษรที่เราจะใช้นะครับที่เราดาวน์โหลดเอาไว้เนี่ยเข้ามาทีละตัวนะครับ นี่ก็เป็นตัว T นะครับ ผมจะใช้คำว่า the G นะครับ ก็ตัว T เข้ามานะครับแล้วก็ทำการไปที่คำว่าการผสมนะครับ แล้วก็ไปที่หน้าจอนะครับ โอเคต่อไปเนี่ยก็กด เลื่อนนะครับ กดขยับ มาไว้ตรงประมาณที่เราต้องการเลยนะครับตรงไหนก็ได้นะครับThe G นะครับต่อไปกดถูกนะครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ อันนี้ตัว G ไม่ใช่นะครับ ผมต้องใช้ตัว H นะครับ โอเคครับผมก็จะหาตัว H ก่อนนะครับ สักครู่นะครับ T H โอเคตัว H นะครับแล้วเราก็มาที่คำว่าการผสมเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ ไปที่หน้าจอนะครับแล้วก็เลื่อนนะครับเอาตามที่เราต้องการนะครับ โอเคกดถูกนะครับแล้วก็ มาที่เหมือนเดิมครับ เอาให้ครบนะครับชื่อช่องของเรานะครับ ตัว E นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ ทุกอย่างต้องเหมือนเดิมครับ THE นะครับ แล้วก็ตามด้วยตัว G นะครับ ชื่อที่ผมต้องการใช้นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ โอเคครับ ต่อไปเรากดเซฟเลยนะครับ พอเราเซฟเสร็จนะครับ เราก็กดกลับนะครับ แล้วก็ทำการกดสร้างใหม่นะครับ โอเค แล้วเราก็ไปที่ Media นะครับ เราก็ทำการเอาตัว พื้นหลังนะครับ เป็นพื้นหลัง Intro นะครับ ตัว 0.006 นะครับ โอเค เอาพื้นหลังตัวนี้เข้ามานะครับ แล้วก็ทำการไปที่ Layer นะครับ ไปที่ Media ครับ แล้วก็ให้เอา คลิปที่เราเพิ่งจะบันทึกนะครับ เข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้เลื่อนไปที่คำว่าการผสมนะครับ ไปที่หน้าจอนะครับ แล้วก็ส่วนความใหญ่นะครับ ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ จะเอาแบบไหนก็ได้นะครับ ผมก็เอาแค่ประมาณนี้แหละนะครับ แล้วกดถูกเข้าไปนะครับ ทุกคนก็จะได้แบบนี้นะครับ โอเค ทุกคนจะเห็นว่าพื้นหลังเนี่ยมันจะไม่ค่อย smooth นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับกดเข้ามานะครับ แล้วก็กดไปที่ปรับแต่งสีนะครับ เลือกไปที่ความสว่างนะครับ เอาเป็น ลบสักประมาณ 15 นะครับ 17 18 แล้วกันครับ 19 ดีกว่านะครับ เป็นลบ 19 นะครับ แล้วก็กดถูกนะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ ก็ ให้ทุกคนนะครับ มาที่นาทีที่ 2.946 นะครับ โอเค 2.946 นะครับ แล้วก็ ให้ทุกคนนะครับทำการไปที่ layer นะครับ แล้วก็ media นะครับ เราก็ทำการกดไปที่ ไฟล์พื้นหลังอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวที่ 0.003 นะครับ กดเข้ามานะครับ ไฟล์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการกด ไปที่ การผสมนะครับ แล้วก็ไปที่หน้าจอนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ กดกลับก่อนนะครับ กดถูกนะครับ แล้วก็ทุกคนนะครับจะเห็นว่า พื้นหลังกับสีเนี่ยมันต่าง มันตัดกันใช่ไหมครับ ให้กดเข้ามานะครับ แล้วก็ไปที่ การปรับแต่งสีนะครับ ปรับความสว่างนะครับ ให้เป็น-19นะครับ ประมาณนี้นะครับ กดถูกเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เรานะครับไปที่ layer นะครับ แล้วก็ไปที่ตัวอักษรนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับก็ให้เรานะครับ ทำการพิมพ์อะไรก็ได้นะครับ เป็น ชื่อยาวๆนะครับ ก็ของผมก็จะเอาเป็น THE นะครับ The G Studio นะครับ ก็ใครจะเอาเป็นคำอะไรก็ได้นะครับ ผมก็เอาประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ทุกคนนะครับทำการกดไปที่ สีนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปวงกลมนะครับ เลือกเป็นสีฟ้านะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการไปที่ ตัวเลือกข้อความนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ กดไปที่คำว่า character นะครับ กดขยายนะครับ ให้มันยาวๆนะครับ โอเค แล้วก็กดกลับก่อนนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ต่อไปก็ ขอเป็น ทำต่อด้วยคำว่าเรืองแสงนะครับ กดถูกนะครับ กดเปิดเรืองแสงนะครับ แล้วทำเหมือนเดิมครับ ทำสีฟ้านะครับ เปิดสีฟ้าเข้าไปนะครับ โอเคครับ กดกลับนะครับ แล้วก็ไปที่ขอบนะครับ ขอบก็เปิดเป็นสีฟ้านะครับ เอาขอบไม่เอาดีกว่าครับ ปิดขอบเข้าไปนะครับ ก็เอาแค่นี้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็กด ย่อส่วนให้มันเล็กลงหน่อยนึงนะครับ ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ แล้วก็ทำการไปที่การเคลื่อนไหวนะครับ ไปที่ลิปลีไม่ใช่ครับ เป็นนี่ครับ ลิปลีนะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ โอเคครับ ส่วน ที่มันเกินนะครับ ตัดออกได้เลยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราก็จะทำการเพิ่มเสียงนะครับ หาไฟล์เสียงที่เราดาวน์โหลดเอาไว้นะครับ เข้ามานะครับ โอเค กดบวกเพิ่มเข้ามานะครับ เราก็จะได้ไฟเสียงนะครับ
Audio Jungle.
โอเคครับ ต่อไปนะครับ ก็ไปที่รูปฟังเฟืองนะครับ แล้วก็ไปที่วิดีโอนะครับ เรากดไปที่สิ้นสุดโครงการนะครับ กดเปิดนะครับ แล้วก็กดติ๊กถูกเลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการกดเซฟได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Audio Jungle.